ญิงใดทันตาแข้วยาวเลิงพ้นเผินเจ้าเอ๋ย ญิงนั้นเลี้ยงลูกเต้าบ่มีได้ใหญ่สูงเท่านั้นแล้ว ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งความหมายผญาบทนี้ หญิงใดมีฟันยาวเหยิน เป็นหญิงที่ไม่มีวาสนาทางการเลี้ยงดูลูก เมื่อลูกเธอจะเป็นคนเกมะเหลกเกเร จึงมีความ เขาเรียกว่าไม่ดี ความไม่ดี ก็คือไม่ควรเอามาเป็นภรรยาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะในการเลี้ยงดูลูก อันนี้เป็นตำราสมัยก่อน แต่สมัยปัจจุบันนี้นะครับ เขาดูที่ผลงาน ผลงานว่าถ้าเลี้ยงลูกดี มันก็เป็นศรีแก่พ่อแม่ ถ้าเลี้ยงลูกให้แย่พ่อแม่ก็ทุกข์ใจ เพราะฉะนั้น หยาดเหงื่อของพ่อแม่มันจึงเป็นกระแสแห่งความหวัง ความสำเร็จของลูก จึงเป็นความสุขของพ่อแม่ แม้ว่าลูกตัวเองได้เงินได้ข้าวทองแล้วจะไม่ส่งมาให้ก็ตาม แต่ในทางความคิดของแม่นี่ก็ยังถือว่าลูกนั้นสามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ สามารถทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่นได้ แค่นี้พ่อแม่ก็ดีใจแล้ว แต่ตำรานี้เขาบอกว่า ถ้ามีลักษณะฟันยาวกว่า ออกมากว่า คล้ายๆ กับฟันเหยินหรือฟันอะไรประมาณนี้ มักจะไม่ดีเขาบอก แต่ทุกวันนี้มันศัลยกรรมก็ได้นะทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะดูแต่ลักษณะอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถศัลยกรรมได้ทุกวันนี้ ขอแค่มีเงินนะ ผู้หญิงไม่สวยก็สามารถทำให้สวยได้ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร มีเทคนิค มีวิธีการ มีเทคโนโลยีในการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม